วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากพวกเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะอยากได้ไฟล์เสียงนะครับที่เป็น MP3 ตามข้อความที่เราพิมพ์ไปเนี่ยเราจะทำได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับเราสามารถเอาผลลัพธ์ที่ได้นะครับไฟล์ MP3 เนี่ยไปประกอบในการทำสื่อการสอน เอาไปประกอบแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราจะสร้างได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ สมมุตินะครับไฟล์ MP3 ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ
สวัสดี
เห็นไหมครับว่าจะเป็นไฟล์เสียงที่เป็นลักษณะของ Google เลยนะครับลองฟังอีกไฟล์นึงนะครับ
สวัสดีครับ
ถึงเราเห็นได้ว่าตัวลักษณะของเสียงไฟล์เสียงที่เราได้นั้น คุณภาพใช้ได้เลยนะครับนะคราวนี้มันมีวิธีการมีกระบวนการสร้างอย่างไรนะครับ ที่จะทำให้เราได้ไฟล์เสียงลักษณะเหมือนเป็น Google Speech แบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะไม่ได้พลาดวิดีโอคลิปดีๆครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่เราชอบนะครับ ที่ address bar นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า sound of text นะครับ soundoftech.com นะครับ แล้วก็กด enter ครับ สักครู่หนึ่งนะครับ จะปรากฏเว็บไซต์ของ soundoftech.com นะครับ เว็บไซต์นี้ครับ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการแปลงเสียงที่เป็น ได้จากข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็แปลงเป็นไฟล์ MP3 นะครับ เป็นไฟล์เสียงเลยตามภาษาที่เราระบุไว้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับรองรับได้ถึง 34 ภาษาทั่วโลกนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ วิธีการใช้งานนั้นง่ายมากเลยนะครับ เราอยากได้ข้อความอะไร นะครับ อยากได้ไฟล์เสียงอะไรครับ เราพิมพ์ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น เราอยากได้คำว่าไฟล์เสียงที่พูดคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วก็เสียงนั้นจะต้องเป็นเสียงที่เป็นภาษาไทย นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะเลือกแบบนี้นะครับ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ แล้วตามด้วย ภาษาที่เราต้องการให้ สร้างเป็นไฟล์เสียงภาษานั้นๆนะครับ จากนั้นครับกดปุ่ม Submit ได้เลย รอสักครู่นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง เราก็จะเห็นได้ว่าระบบได้ทำการสร้างเป็นไฟล์เสียงที่เป็นไฟล์เสียงภาษาไทยตามข้อความที่เราระบุตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลลัพธ์จะมี 2 อย่างครับ เราสามารถกดปุ่ม Play เพื่อฟังได้เลย หรือจะกดปุ่มดาวน์โหลดครับ หากต้องการได้ไฟล์เสียงนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมจะลองฟังก่อนว่าเสียงที่ได้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ลองกดปุ่ม Play
สวัสดี
โอเคครับ เสียงออกมาชัดเจนนะครับว่า เป็นคำว่าสวัสดีนะครับ ถ้าเราต้องการนำไฟล์เสียงนี้ไปใช้งานก็เพียงแค่กดดาวน์โหลดครับ เราก็จะได้ไฟล์เสียงนะครับ ถูกดาวน์โหลดมาที่ PC ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ที่ด้านล่างนะ เราคลิกที่แสดงในโฟลเดอร์นะครับ ลองกดฟังดูนะครับ
สวัสดี
โอเคครับ เราก็สามารถที่จะนำไฟล์เสียงนี้ไปทำสื่อการสอน ไปทำไฟล์เสียงประกอบโปรแกรมของเราได้นะครับ โอเคครับ ถ้าเราต้องการอยากเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นๆนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นอยากเป็นคำว่า hello บ้างนะครับ อยากเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ English United Kingdom ลอง test ดูนะครับ รอสักครู่หนึ่งไฟล์เสียงก็จะถูกแปลงนะครับ
Hello.
เห็นไหมครับ เราสามารถแปลงไปได้ทุกๆภาษาที่เราต้องการนะครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้ความรู้นี้เนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ ส่งต่อความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วพบกันในวิดีโอคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ